Hi guys STYLE'DIA สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแต่งหน้ากันนะคะทุกคนนี่เราจะแต่งเป็นลุคนางงามนะคะทุกคนก็ไปดูนะคะว่าจะปังหรือพังหรืออะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
นะ เนี่ย
subscribe ด้วยนะคะทุกคน
อันนี้ก็เป็นแปรงนะคะ แล้วก็ต่อไปนี่เป็นเครื่องสำอางนะคะทุกคนนี่มีไม่มากก็ไม่น้อยนะคะสำหรับลิปนะคะ ก็นี่หมุนก่อนเพราะว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะก็ขั้นตอนต่อไปนะคะในการเตรียมผิวนะคะ นี่ผิวหน้าของเรานะคะ ก็นี่ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ทำการการคิ้วนะคะ ทุกคนนี่เลยการคิ้วประมาณนี้เนาะในทรงก็ประมาณขั้นตอนนี้นะคะ ใช้ฟองน้ำไข่หมานะคะ ทุกคนนี่จุ่มเข้าไปในน้ำเลยค่ะนี่จุ่มนะคะ เพราะว่าเราจะได้ติดรองพื้น ขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้ลิปนะคะใต้ตาแตะเสร็จพอแตะเสร็จนะคะ แล้วก็ใช้รองพื้นนะคะ แตะทับทับทับไปนี่ แล้วก็นี่ก็ครึ่งหน้าของน้องนะคะ ทุกคนนี่ได้ประมาณนี้เนาะเราจะฝั่งซ้ายคือทารองพื้นแล้วฝั่งขวานี่กำลังทำนะคะ ทุกคนนี่ แถบแถบไปนะคะ เพื่อให้ติดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นรองพื้นเหมือนกันนี่อันนี้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ปาดครึ่งนะคะ เพราะว่าเราแต่งไปเรื่อยแล้วไม่แต่งจังในส่วนของแต่งตานะคะ แล้วก็มีแปรงทั้งหมดสิบอันนะคะ โดยประมาณนะคะ ในการบล็อกตานะคะเราใช้เป็นนี่นะคะ แปรงฟุ้งๆหน่อยๆนะคะ เพื่อที่จะ blend ให้สีอ่อนนะคะนี่ต่อไปสีอ่อนนะคะ ทุกคนนี่สีออกประมาณนี้เนาะออกไข่ๆประมาณนี้นี่ tap tap พอ tap เสร็จได้ประมาณนี้จุ่มๆกดๆนิดนึงเนาะ นี่กดไปนิดนึงเอยได้ไหมไม่ไหวแซว tap ไปนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ แต่งบนตาน้องนะคะ ทุกคนเป็นเปลือกอ่อนๆนะคะ นี่พอแต่งเสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็ใช้เป็นอันนี้นะคะ ใต้ตาน้องนะคะ เพื่อที่จะแบบแต่งฟอๆนะคะเฟส ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ นี่ล้างมือเอ่ยได้แม่เอ่ยไม่จ้านี่ถูไปถูเอ่ยถูใจนะคะ พอล้างเสร็จนะคะเราก็จะเอานั้นนะคะ แป้ง tap ใต้ตาน้องนะคะ นี่ blend blend tap tap หน่อยๆเพื่อที่จะแบบใต้ตาจะได้ดูสว่างเพื่อแทนคอนซีลเลอร์เลยค่ะก็นี่ประมาณนี้เนาะนี่ tap ไปซ้ายขวา tap ไปค่ะ เราเพิ่งแต่งนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะนี่ประมาณนี้เพราะว่าเราก็แต่งพอ tap เสร็จแล้วนี่ประมาณนี้แม่ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ นี่ ประมาณนี้โดยประมาณนะคะนี่ ประมาณนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใช้แปรงนี่ ในการคัดเบ้านะคะเราใช้เป็นสีน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลเข้มๆสีน้ำตาลมะขามแต่ว่าใช้ตรงว่ามันโดนเหมือนโดนอุกกาบาตไปแล้วเนาะนี่ blend ลงมาเลยค่ะนี่คัดเบ้าคัดเบ้าก็เรียกว่าคัดเบ้าของที่แท้ถูกนะคะ ก็กดกดลงไปเลยนี่ประมาณนี้นะคะ กด ในการแต่งไม่ติดตานะคะ นี่มันสีออกตุ่นๆกะปิกะปินะคะ นี่หมุนๆนะคะ พอหมุนเสร็จแล้วก็จะไปนี่คัดอีกทีนึงนะคะ นี่ออกสีนี้สวยอยู่นะแม่ นี่ประมาณนี้เนาะในส่วนของคิ้วนะคะ เราใช้ดินสอเขียนคิ้วตามตลาด ยี่สิบ บาทนะคะ ยี่สิบ สิบบาทเราก็ใช้ได้หมด เราจะลอกก่อนนะคะ เพราะว่าเราเป็นงูเนาะนาคีเอยไรเนาะนี่ นี่นะคะ ก็หมุนเสร็จแล้วก็ ใช้มีดโกนนะคะรีดมูดลวนกูนนะคะ ก็ พอเราโกนมีดโกนเสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็จะเขียนก่อนนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่ประมาณนี้เพราะว่า เราก็เขียนไม่ค่อยสวยแต่ว่ากันได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ในส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเก็บคิ้วให้เป็นทรงมากขึ้นนะคะ นี่เราก็ใช้แป้งนะคะ กับรองพื้นที่เราใช้ในอันเก่ากึกไม่พอกระดึกกระดึกนี่กดกดลงไปเลยนะคะนี่ พอเก็บคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอานี้นะหาวค่ะลูกสาวหาว แล้วก็ใช้อันนี้มาปัดคิ้วให้ฟุ้งๆนะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้านี่ยังยังยังนี่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะนี่เบะปากนะคะ นี่นี่ซ้ายในลำดับต่อไปขอเชิญนางสาวสุตาพัฒน์มาละมง มิดมิดเหาเต็มหัวนะคะ นี่ยิ้มเมินแม่นี่ รางวัลที่หนึ่งไปเลยค่ะเหาเต็มหัวค่ะ อ่ายิ้มหนึ่งกลุ่มนี่นะคะนี่ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ฟ้ามีรถฟ้างมีมงกุฎของฟ้าฟางมีทั้งหมดของฟ้า
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กุ้งกิ้งให้ด้วย
เพื่อเป็นกำลังใจให้STYLE'DIAด้วยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เพื่อความบันเทิงแต่งเพื่อความบันเทิงไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะไรมากก็แต่งเล่นๆนะคะ
ยายนี่ชื่อบอลนะคะ
เพราะว่าว่างๆนะคะ